ตอนนี้นกได้กลับมาเป็นโรคไตซ้ำครั้งที่สี่นะคะ เกิดอะไรขึ้นก็จะชวนเพื่อนๆมาวิเคราะห์หาสาเหตุกันค่ะ แล้วก็วิธีการรักษาของหมอที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขารักษาอย่างไรก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ สาเหตุเนี่ยคุณหมอไม่ได้บอกนะคะว่าสาเหตุที่เป็นซ้ำเนี่ยเกิดจากอะไร แต่ว่าคุณหมอก็จะมีขบวนวิธีการรักษาที่ต่อเนื่องกันไปนะคะ ตอนที่นกรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเป็นไตซ้ำครั้งที่สี่เนี่ยก็จะเป็นช่วงตอนที่นกกลับมาที่เมืองไทยเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ ก็คือในช่วงคริสต์มาสปีใหม่นะคะ แล้วก็อยู่จนกระทั่งถึงช่วงเกือบเกือบกลางเดือนมกราคมนะคะ สาเหตุที่นกคิดว่านกน่าจะเป็นนะคะ นกเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงบริเวณไตคือช่วงหลังเนี่ย ช่วงก่อนการเดินทางเนี่ยนกพักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะว่าทำงานให้มันจบๆ แล้วก็จะได้กะว่าเดี๋ยวจะมาพักผ่อนรวดเดียวที่เมืองไทยอะค่ะ แล้วก็จองตั๋วนี่ก็คือไม่ได้จองล่วงหน้ามากนักนะคะ เพราะฉะนั้นสายการบินที่นกได้เนี่ยมันก็เป็นสายการบินที่บินไม่ได้นานนะคะ แต่ว่าคือนั่งนาน คือด้วยการที่ว่าเรานั่งนั่งเอนเอนนอนนอนนานๆเนี่ย แล้วเราไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายสักเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะทำให้ช่วงบริเวณบั้นเอวเนี่ยคือมันเหนื่อยมันล้านะคะ แล้วก็พอไปถึงที่ airport ที่ทำการที่เปลี่ยนสนามบินเนี่ยก็ปรากฏว่า flight มัน delay อะค่ะ พอ flight delay ปุ๊บแล้วสายการบินที่มันจะต้องบินต่อกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขารอเราแล้วก็ระบบอะไรต่างๆเนี่ยคือมันวุ่นวายมากมาย แล้วก็มันไม่เคลียร์พวกเราเนี่ยคือจะต้องวิ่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 งด้วยการที่ว่าช่วงบั้นเอวของเราเนี่ยมันอ่าเขาเรียกว่ามันมันแข็งมันตึงจากการนั่งเราต้องมาวิ่งกระทันหัน แล้วก็มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นในระหว่างที่จะต้องผ่านตมหรืออะไรแบบเนี้ยคือมันเรื่องเยอะมากมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเกิดอาการเครียดนะคะ เมื่อมาถึงกรุงเทพได้แล้วเนี่ยก็นอนยังไม่พักผ่อนไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็นั่งรถไฟต่อไปหาดใหญ่ จากหาดใหญ่แล้วก็จะมีการนั่งรถนั่งเรือเพื่อที่จะไปเกาะหลีเป๊ะ คือทุกอย่างเนี่ยร่างกายคือมันเรียกว่าอ่อนล้าและเพลียมากๆเลยนะคะ พอไปถึงเกาะหลีเป๊ะเนี่ยอาการก็จะเริ่มออก ที่อาการที่จะเริ่มออกเนี่ยก็คือขาของนกเนี่ยเวลาที่อาการออกเนี่ยขาด้านบนนะคะ ก็คือขาช่วงบน จะเริ่มมีอาการบวมนะคะ คือมันจะเริ่มบวมผิดปกติ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่า เอ๊ะ ทำไมมันบวม มันไม่ได้เป็นปกติ แล้วก็นึกถึงไปตอนที่เราเป็นโรคไตนะคะ ทุกๆครั้งที่โรคไตกลับมาเนี่ย มันจะมีอาการขาบวม แล้วก็ต่อด้วยหน้าท้องก็จะเริ่มบวมค่ะ แต่ว่าการบวมครั้งนี้โชคดีที่เรารู้สึกตัวก่อนนะคะ เราก็เลยพยายาม ปรับในเรื่องของการ พักผ่อนการเดินทางแล้วก็ในเรื่องของอาหารนะคะ กลับมาเมืองไทยครั้งนี้อาหารที่นกคาดหวังว่านกจะต้องได้ทานน่ะปรากฏว่าไม่ได้ทานเลยค่ะ แล้วบางอย่างซื้อมาทานแล้วก็ต้องยกให้กับพนักงานของโรงแรมไปนะคะ เพราะว่าซื้อมาคือสั่งทานแล้วเรา ไม่ทานค่ะ แล้วก็คนในครอบครัวเขาก็ไม่ชอบทานอย่างเช่น ขาหมูเยอรมันแบบเนี้ย คือสั่งมาแล้วแล้วเรา เห็นแล้วมันอยู่ๆมันก็ไม่อยากทานที่มาซะอย่างนั้น แล้วก็ทุกๆคนในครอบครัวก็ไม่ทานก็ต้องกลับใส่ห่อกลับมา แล้วก็ให้พนักงานที่เขาทำความสะอาดนะคะ คือ ให้เขาไปรับประทานเอา เพราะฉะนั้นในเรื่องของอาหารเนี่ยคือนกก็จะควบคุมค่อนข้างมากนะคะ ทีนี้พอตอนที่นกเป็นเนี่ยมันจะมีอาการอย่างอื่นแทรกซ้อนเข้ามาด้วย ก็คือจะมีอาการคล้ายๆกับเป็นไข้นะคะ อาการเป็นไข้เนี่ยพอเรานึกถึงคำว่าต่อมหมวกไตล้า ต่อมหมวกไตล้าอาจจะเกิดจากเรื่องของร่างกายเครียดนะคะ แล้วก็ไตเนี่ยคือมันทำงานไม่ปกติ เพราะว่าในช่วงของตอนที่เปลี่ยนเครื่องเนี่ยคือนกวิ่งวิ่งเยอะมาก คือเรื่องราวของสายการบินเนี่ยคือมันเยอะมาก แล้วก็ ในเรื่องของตม.ในเรื่องของการที่ว่ามีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับว่ามันกระชั้นชิด แล้วมันทำให้เรารู้สึกเครียดทางร่างกาย พอเราเครียดทางร่างกายเนี่ยต่อมหมวกไตมันก็จะมีอาการล้าอาการเครียดนะคะ แล้วก็ในช่วงของการวิ่งก็คือวิ่งจริงๆนะคะ แล้วก็วิ่งไกลมาก เพราะว่าแต่ละเกตเนี่ยคือมันไกล นะคะ แล้วก็ช่วง หลังอ่ะคือช่วงบั้นเอวเนี่ยพอมันไม่ได้มีการยืดหยุ่น เพราะว่ามันนั่งมานานใช่ไหมคะ แล้วพอต้องมาเริ่มสตาร์ทกับเรื่องของอาการเครียด แล้วก็เรื่องของอาการวิ่งเลยเนี่ย มันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันร่างกายเนี่ยมันตึงเครียด แล้วพอมาถึงที่เมืองไทยก็ยังไม่ได้พักแล้วก็เดินทางต่อ นกก็เลยคาดว่าเนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุของการที่ ทำให้เรากลับมาเป็นไตซ้ำนะคะ บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่าคาดไม่ถึง หรือไม่ได้คิดล่วงหน้า หรือว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีกเนี่ยมันก็เกิด นกจะเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือนกทานยาเนี่ยคือมันเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ ทานยาตอนนั้นนะก็คือเพนิซิลลินเนี่ยก็คือคุณหมอหยุดหยุดได้ประมาณหลายเดือนค่ะ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะคะ นกก็คิดว่ายังไงก็หายแน่ๆ เพราะว่ามันจะเหลือแค่ตัว แอฟากราฟ แอฟากราฟเนี่ยก็จาก หนึ่งไปสองไปสามขึ้นไปจนถึงสิบ แล้วจากสิบก็ค่อยลดลงมานะคะ จนกระทั่งเหลือแค่ห้า เหลือแค่ห้ามิลลิกรัมนะคะ นกก็คิดว่ายังไงนะปีนี้ยังไงก็ต้องตัดยาทั้งหมด ก็คือมันเหลือแค่ยา ยาแค่ตัว โลสตานที่เป็นยาตัวที่ลดเขาเรียกว่าเป็นตัวลดความดันนะคะ ก็คือตัว แก้ความดันสูงก็คือลดความดันนะคะ ซึ่งมันจะต้องกินควบคู่กับตัวแอฟากราฟอยู่แล้วนะคะ แอฟากราฟคือมันก็ลดมาเหลือแค่ห้ามิลลิกรัมแล้ว แล้วก็คาดว่ามันจะต้องลดลงมาเหลือสี่เหลือสามเหลือสองเหลือหนึ่งแล้วก็หมดไปภายในปีนี้ แต่ผลปรากฏว่า พอกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยคุณหมอก็จะไม่บอกสาเหตุนะคะว่าเกิดเพราะเกิดจากอะไร แต่ว่าคุณหมอเนี่ยก็คือจะรักษาต่อเนื่องไปเลยค่ะ สาเหตุของการที่คุณหมอทำอย่างนี้คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคุณหมอก็คือ อ่า รู้คือรักษาไปเลยค่ะ คือรู้อยู่แล้วว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วก็มีประวัติอยู่แล้วว่าเราเคยเป็นมาแล้วสามครั้ง แล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยรักษากับยาตัวไหนนะคะ แล้วมันจะได้ผล เพราะว่าในตัวยาที่รักษาคุณหมอก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งมาอยู่ที่ตอนนี้ก็คือจะเป็นยาเพนิซิลลินนะคะ ที่ส่วนใหญ่ที่รักษาคือเพนิซิลลินส่วนตัวที่เป็นตัวที่จะต้องควบคู่ไปอีกตัวหนึ่งน่ะก็จะมีตั้งแต่ Advagraf Advagraf แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ แต่ของนกจะมาหยุดที่ตัว Advagraf นะคะ แล้วพอตอนอ่าตอนนี้ก็คือณปัจจุบันเลยนะคะ ที่เริ่มทำการรักษา ใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็คุณหมอก็จะให้นกกลับไปกินยาเพนิซิลลินนะคะ อยู่ที่ สิบ มิลลิกรัม ก็ถือว่าโชคดีไม่ต้องไปโดน ห้าสิบ มิลลิกรัมอีก ถ้าโดนแบบนั้นน่ะนกนกคงจะแบบไม่ไหวอีกแล้วอะเพราะว่า ตอนที่คนที่ต้องทานยา เพนิซิลลินโดสสูงๆนะคะ มันจะมีอาการเอฟเฟกต์คือจะมีอาการออกมาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นมือไม้สั่น มีอาการตัวเกร็ง มีอาการปวดเมื่อยอาเจียนอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าในครั้งนี้เหลือแค่ สิบ มิลลิกรัมนะคะ แต่ว่าอาการก็ยังมีออกอยู่นะคะ แล้วก็ตัว Advagraf ค่ะ Advagraf ก็เพิ่มไปเป็นที่ สิบ มิลลิกรัมนะคะ จากที่เดิมเนี่ยเป็นแค่ห้านะคะ ก็เพิ่มไปเป็นที่ สิบ ซึ่งอาการควบคู่กันมานะคะ กับการกินยาพวกนี้นะคะ ก็คือมันจะมีอาการมือไม้สั่น แล้วก็ปากมันก็จะสั่น ในบางครั้งนะคะ ส่วนมือนกเนี่ยคุณหมอก็จะบอกแล้วว่ามันก็คือจะยัง คือมันจะกลับมาสั่นอีกนะ เพราะว่าเราเราทานยาตัวนี้ ซึ่งก็เป็นจริงแบบนั้นค่ะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้สั่นรุนแรงเหมือนอย่างเมื่อก่อน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย นกไปไหนเนี่ยแทบจะไม่ได้เลย อายเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมันเหมือนกับว่าเวลาพูดอะแล้วเหมือนกับคนที่แบบสั่น เหมือนกับเราสั่นกลัวเข้ากลัวสังคมกลัวนู่นกลัวนี่ แล้วอ่าจริงๆแล้วมันเป็นสั่นเพราะยานะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีตัวอ่าโลโลสแตนนะคะยังต้องทานควบคู่กันอยู่ ซึ่งหมอก็จะต้องให้ทานไปนะคะ เพราะว่ายาที่เราทานเนี่ยมันคือยาสเตียรอยด์ใช่ไหมแล้วยาสเตียรอยด์เนี่ยมันจะทำให้ความดันโลหิตมันสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทานยานี้ค่ะ ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยคุณหมอก็บอกแล้วนะคะ ว่าไม่ใช่เกิดจากอาหาร เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยอาหารเนี่ยคือเราก็ทานปกติตรวจเลือดตรวจปัสสาวะเนี่ยก็ไม่ได้เกิดจากอาหารนะคะ แต่ว่า กราฟของนกเนี่ยขึ้นสูงปิดเลยค่ะ ตอนที่มาถึงนะคะ แล้วก็โชคดีมากเลยที่มาถึง แล้วก็คุณหมอทำการนัดตรวจรักษาหลังจากที่เรากลับจากเมืองไทยนะคะ แล้วคุณหมอก็เห็นนะคะ การรักษาเนี่ยคุณหมอแรกๆก็คือจะยังไม่ได้ให้ยาก่อนนะคะ คือจะให้ดูว่าเอ๊ะเรา หลังจากนั้นหลังจากที่เราพบคุณหมอประมาณสัก สองสาม อาทิตย์เนี่ยก็คือกราฟเราเรามันจะลงเป็นปกติไหมตรวจปัสสาวะตรวจเลือดเนี่ยมัน ในครั้งหน้าเนี่ยคือมันจะดีขึ้นไหมแต่ว่าผลปรากฏว่ามันไม่ดีขึ้นค่ะมันสูงคุณหมอก็เลยใช้วิธีการรักษาโดยใช้ตัวยาอย่างที่นกเล่าให้ฟังนะคะหลังจากนั้นอีกประมาณสองอาทิตย์มาเจอคุณหมออีกค่ะคุณหมอก็ทำการ เจาะตรวจเลือดปัสสาวะแล้วก็ตรวจปัสสาวะนะคะปรากฏว่ากราฟลดลงมาในระดับที่ดีขึ้นนะคะหลังจากนั้นอีกสองอาทิตย์ก็ไปเจอคุณหมออีกค่ะพอไปเจอคุณหมอเนี่ยกราฟก็ลดลงมาอยู่ในระดับที่ เรียกว่าพอใจแล้วค่ะของที่คุณหมอบอกมานะคะแล้วก็จะมีการเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องไอรอนก็คือธาตุเหล็กเพราะนกเป็นคนที่ธาตุเหล็กน้อยมากแล้วมันจะมีอาการร่วมคืออาการซีดอาการ หัวสมองเนี่ยคือมันจะแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะคือมันจะหวงหวงมันจะมึนแล้วร่างกายจะอ่อนเพลียมากนะคะ อีกอันหนึ่งที่อยากจะเล่าก็คือหลังจากที่เราทานยาเพนิซิลลินนะคะไปที่สิบมิลลิกรัมแล้วก็ตัว แอฟกราฟนะคะที่ ขอโทษนะคะตัวอัฟกราฟนะคะตัวอัฟกราฟที่สิบมิลลิกรัมเนี่ยมันมีอาการเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นไหมก็ ที่มันจะมีก็คือในเรื่อง เหมือนกับเส้นประสาทหรืออะไรแบบนี้คือมันจะมึนๆหวงๆแล้วก็จะมีในเรื่องของอารมณ์นะคะอยู่ๆก็อยากจะร้องไห้อยู่ๆก็ รู้สึกอารมณ์หงุดหงิดบ้างในบางครั้งแล้วก็รู้สึกอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงๆซึ่งคุณหมอเขาก็บอกแล้วนะคะว่ามันจะมีผลแต่บางคนอาจจะไม่มีผลก็ได้นะคะแต่ของนกเนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะมีอาการปวดหัวคือมันจะปวดแบบอู้ ขึ้นมาคือมันจะปวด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 แล้วก็อาการปวดเมื่อยปวดเมื่อยมากมากถึงมากที่สุดกล้ามเนื้อปวดเมื่อยมันแล้วมันก็จะส่งผลทำให้เรานอนไม่หลับนะคะแล้วก็นอนไม่หลับเอามากๆคุณหมอก็เลย สั่งยามาให้ตัวหนึ่งนะคะที่จะให้เราสามารถหลับได้คือจะให้เราทานเฉพาะในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเรานอนนอนเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับจริงๆก็จะให้เราทานยาตัวนั้นนะคะแล้วยาตัวนั้นมันจะทำให้เราหลับยาวไปเลยค่ะประมาณสักประมาณ ห้าหก ชั่วโมงต่อเนื่องนะคะแต่บางคนอาจแต่บางคนอาจจะมีลุกขึ้นมาปวดปัสสาวะบ้างหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าในบางทีเนี่ยก็คือจะหลับยาวไปเลยซึ่งมันก็ช่วยได้มากในเรื่องของการทำให้เรานอนหลับแต่มันก็มีผลเสียนะคะพอเราทานไปหลายๆคืนเข้าเนี่ยซึ่งจริงๆเขาจะมี limit นะคะห้ามเกินสองสัปดาห์แต่ว่าพอเราทานไปสักประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วเนี่ยมันจะมีอารมณ์เหวี่ยงค่ะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงซึ่งยาหลายๆตัวพอมารวมกันปุ๊บเนี่ยอยู่ๆก็เกิดอยากเรียกว่ามีอาการ อยากร้องไห้มีอาการโกรธมีอาการหงุดหงิดมีอาการรู้สึกว่ามันดิ่งมันดาวอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มันอันตรายแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยถ้าเราใครที่ มีธรรมะมี อะไรก็แล้วแต่ที่เรายึดเหนี่ยวทางด้านทางจิตใจไม่ว่าจะศาสนาใดหรืออะไรแบบนี้นะคะก็จะช่วยเราได้มากหรือว่าการอ่านหนังสือการฟังเพลงที่แบบว่า ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์อะไรแบบนี้ค่ะก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็ ดื่ม ชาคาโมไมล์นะคะก็จะช่วยได้มากนะคะส่วนในเรื่องของประจำเดือนนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะก็จะมี บางคนประจำเดือนอาจจะหยุดนะคะแต่ว่าพอถึงช่วงสักประมาณ สองสาม เดือนก็จะกลับมาเป็นปกติแต่ว่าบางคนก็จะมีมากนะคะของนกนี่ด้วยการที่ว่านกเติมไอฟรีก็คือเติมธาตุเหล็กเข้าไปทางเส้นเลือดนะคะก็จะทำให้ นกกลับมาเป็นปกติได้เร็วมากขึ้นนะคะวันนี้นกจะมาเล่าประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยนกก็จะเอายามาให้ดูนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นว่านกทานยาอะไรบ้าง เนี่ยค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะนกก็ไปตรวจเลือดมาอีกนะคะ ไปตรวจปัสสาวะเพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้นกก็ต้องไปหาหมออีกแล้วนกจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าคุณหมอว่าอย่างไรบ้างวันนี้นกก็ขอลาไปก่อนนะคะคนที่เป็นโรคไตเนี่ยอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่ง รู้สึกอะไรยังไงนะคะอย่าเพิ่งผิดหวังว่าเราจะไม่หายป่วยเรานู่นนี่นั่นแต่เดี๋ยว ครั้งต่อไปเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของอาหารการทานนะคะว่าหลังจากที่เราป่วยมาแล้วสี่ครั้งเนี่ยทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องการทานอาหารทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะแล้วก็สามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตของทุกคนได้ นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนให้เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะยังไงเราก็ต้องหายป่วยไปด้วยกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย